ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับนี่นะครับผม ผลิตภัณฑ์ของ SENDO ศูนย์รวมขายส่งโลหะภัณฑ์ครบเครื่องเรื่องอุปกรณ์ช่างเหล็กนะครับผมก็อันนี้นะครับของเอ่อใบตัดของ SENDO นะครับตัวนี้นะครับ แคะแซะแงะนะครับก็จะเอามาทำประตูพับประตูพับได้ประตูเลื่อนนะพับได้นะครับผมก็ตรงนี้เลยนะครับส่วนเหล็กนะครับซื้อมาแล้วนะครับผมก็สั่งผลิต
แล้วเอาแล้วเอาเหล็กไปตากแดดงั้นน่ะเหรอ
ไม่เป็นไรนะครับก็นวดเหล็กนะครับผมก็นี่นะครับอ่าผลิตภัณฑ์ของ SENDO นะครับ ตัวนี้คือใบตัดเหล็กนะครับใบตัดเหล็กสิบสี่นิ้วนะครับผม แล้วก็มี ใบใบเจียนะครับใบเจียใบเจียหนานะครับใบเจียบางนะครับสี่นิ้วนะครับ แล้วก็ใบตัดนะครับผมนี่ใบตัดนะครับ อ่าของ SENDO นะครับก็เอ่ออันนี้นะครับจะเป็นมือจับนะครับก็นี่ครับมีมีโลโก้ติดมาเรียบร้อยนะครับผมอ่าอันนี้อ่านว่าอะไรพี่นุ้ย
มือจับเชื่อมเขามีเขามีป้ายบอกเลย
มีบอกด้วยนะครับ
ใช่
บานพับนะครับผมอันนี้คือบานพับเอ่อประตูเล็กนะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อ่ามีมาแบบนี้เลยนะครับส่วนอันนี้นะครับเป็นบูทนะครับนิ้วเอ่อบูทนิ้วครึ่งนะครับผม
นี่ไงเราไม่ต้องกลัวอ่านผิดไงเขามีป้ายบอก
อ่าใช่บูทนิ้วครึ่งนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นบูทประคองนะครับผมบูทประคองนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ของ SENDO ทั้งนั้นนะครับ ก็ส่วนเอ่อตัวนี้นะครับแคะแซะแงะก็ เอ่อสั่งล้อมาด้วยนะครับล้อนะครับล้อของ SENDO นะครับตัวนี้นะครับก็จะหมุนได้นะครับผม นี่ครับหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับนี่ครับเอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้เอ๊ะ ยังไงอันนี้น็อตนะครับนี่ชุดของเขานะครับก็มีมีลักษณะเป็นแบบนี้มาให้เลยนะครับนี่นะครับหูช้างนะครับผมหูช้างไม่มีนิดเดียวพี่นุ้ยไม่ใช่หูช้าง
หูหูช้างเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
หูช้างก็เอาไว้ใส่ประตูเหล็กนั่นแหละนะครับอันนี้ก็เป็นเอ่อกร กร กรขวางซ้ายนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับก็เป็นของ SENDO นะครับ
อ๋อแสดงว่ามันต้องมีซ้ายขวาเนี่ยอันนี้มีซ้ายแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ครับขวาไม่มีขวาไม่ได้เอามากรบานเลื่อนนะครับอันนี้หนึ่งตัวนะครับกรบานเลื่อนบานใหญ่นั่นแหละนะครับ
โอ้โหเขามีถุงแยกแยกแบบนี้หมด่เลย
อา อันนี้คือเหล็กฉากนะครับสำหรับจับบูทประคองนะครับนี่
โอ้
มีมาให้เลยเจาะรูมาให้พร้อมอ่าแบบนี้เลยนะครับผมก็เฉียบมากๆนะครับ
เจาะรูด้วย
ก็อันนี้นะครับ SENDO มิตรแท้เพื่อนช่างเพื่อนช่างเหล็กนั่นแหละนะครับผมก็อันนี้นะครับจะเป็นลวดลายนะครับจะเป็นลวดลายของเอ่อติดตามมุ้งลวดเหล็กดัดนะครับผมนี่ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อ่านี่ครับก็จะเป็นโลโก้ของ
โอ้ดอกไม้ใบไม้
SENDO ทั้งนั้นนะครับผมนี่ครับเป็นแบบนี้เลยนะครับก็มีหลายลายพี่นุ้ยนี่
นี่ลายอะไร
นี่ก็เป็นอ่าอันนี้เป็นผีเสื้อนะครับก็เป็นอันนี้เป็นลายใบไม้อะไรอย่างนี้นะครับเอ่อนี่ใบไม้นี่ใบไม้นี่พี่นุ้ย นี่นะครับใบไม้นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเวลานั้นเราจะต้องทาสี
ใช่นะครับก็พี่นุ้ยชอบนะครับก็จะไปเอ่อแต่งแต้มสีสันแล้วแต่แล้วแต่แกนะครับผมแล้วแต่พี่นุ้ยเลยนะครับ
อุ้ยมีมาเยอะนี่มา
มีเยอะนะครับนี่ลวดลายเหล็กดัดนะครับผมนี่ เอามาสร้างสรรค์ได้เลยนะครับมีเยอะมีหลายมีหลายลวดลายเลยนะครับ
ไหนพี่นุ้ยดูหน่อย
บิดขวาบิดซ้ายนะครับอันนี้เขาเรียกบิดขวา
มีองุ่นพี่นุ้ยเห็นองุ่น
ไหนไหน
เนี่ยองุ่น
อ่ะเนี่ยเหรอ
เนี่ยองุ่น
ใช่เปล่าอ่านป้ายดิ
ใช่องุ่น องุ่นจิ๋วเนี่ยเห็นไหม
อ่านี่นะครับผมก็เยอะนะครับผมนี่อะไรนะครับเยอะเลยนะครับก็
เนี่ยองุ่น
จะเป็นอะไรที่เอ่อเจ้าของบ้านนะครับเลือกได้เลยนะครับก็ถ้าใครนะครับเอ่อ
โอ้เยอะมาก
อันนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อเขาได้นะครับ ถ้าใครสนใจแคะแซะแงะจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับก็นะครับอันนี้นะครับมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรถ้าถ้าถ้าเอ่ยชื่อแคะแซะแงะด้วยนะครับมีส่วนลดด้วยนะครับผมอ่าสามเปอร์เซ็นต์
สามเปอร์เซ็นต์ถ้าซื้อเยอะก็ถูกนะ
ก็ของนะครับที่เห็นนี่นะครับนี่ครับ ก็ที่เห็นนี่ทุกรายการนะครับก็สามารถนะครับสั่งนะครับแล้วเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับผมสำหรับร้านค้าที่สนใจนะครับอยากจะเอ่อเอามาขายนะครับก็ยินดีนะครับผมก็ เดี๋ยวแคะแซะแงะจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับก็นี่นะครับผมเริ่มตัดแล้วนะครับพี่กดนะครับเริ่มตัดแล้วนะครับ ก็นี่นะครับก็เข้ามุมได้ดีนะครับด้วยนะครับนี่นะครับเครื่องตัดของเคยังแล้วก็ใบตัดนะครับผม ของ ใบตัดของ SENDO นะครับเป็นไงพี่กด
ดีครับ ดีทั้งคู่เลยครับผม
ดีดีนะครับผม
เพราะว่าบางตัวหรือบางใบนะครับผม ตัดไปแล้วใบจะแอ่นเข้าแอ่นออกนะครับผมเวลาตัดนี้ไม่มีนะครับผมดูดูได้เลยว่า
ไม่มีขยับเลยใบใบคมด้วยใช่ไหม
นี่ คมคมคมครับ
โอเคนะครับผมนี่ดูหน้างานครับผม
ของเขาดีจริงๆครับ
ก็นี่นะครับผมอ่าลวดเชื่อมนะครับก็สั่งมาจาก SENDO นะครับ SENDO นี่นะครับผมก็ศูนย์รวมขายส่งโลหะภัณฑ์นะครับครบเครื่องเรื่องอุปกรณ์ช่างเหล็กนะครับผมอ่านะครับผม ถึงวิธีการนะครับก็เจียแล้วนะครับอันนี้นะครับก็ เบ้าประตูนะครับก็เสร็จแล้วนะครับพี่กดนะครับเชื่อมเรียบร้อยนะครับก็แคะแซะแงะก็จะเจียนะครับโดยใช้นะครับผมก็อันนี้นะครับเป็นใบใบใบเจียหนานะครับผมของ SENDO นะครับพี่นุ้ยมาดูใกล้ๆหน่อย นะครับก็อันนี้คือใบเจียหนานะครับผมของ SENDO นะครับนี่หนาขนาดนี้เลยนะครับก็ อันนี้เป็นใบตัดนะครับของ SENDO นะครับใบตัดนะครับ นี่ก็คือใบเจียใบเจียใบเจียบางนะครับอันนี้คือใบเจียบางนะครับก็ของ SENDO อีกเหมือนกันนะครับผมก็เมื่อกี้ test ลองดูแล้วนะครับใบคมมากๆนะครับผม
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will.
ก็นี่นะครับผมใบคมนะครับ ใบคมก็เห็นนะครับกินเห็นเห็นเลยนะครับดูที่งานพี่นุ้ย ก็นี่นะครับพี่กดนะครับก็ตัดเหล็กอีกแล้วนะครับตัวนี้ตัดเอาไปทำอะไรพี่กด
ลูกกรงครับ
ลูกกงไหนเปิดเปิดบังอันนี้ให้ดูหน่อยดิใช้ใบอะไรตัด นี่นะครับผม SENDO นะครับผมสิบสี่นิ้วนะครับ ก็ใช้คู่กับเอ่ออะไรนะพี่กด
เคยังครับ
ใช้คู่กับเครื่องตัดเคยังนะครับผมก็ นี่นะครับผมก็อันนี้นะครับก็จะตัดมานะครับตัดมาแล้วก็เอามาซอยแบบนี้นะครับ ก็นี่นะครับ ถึงขั้นตอนนะครับตอนนี้นะครับเราจะทำการ ทำการอะไรพี่กด
เชื่อมครับ
เชื่อมนะครับก็ทำการเชื่อมเอ่อตัวเอ่อเป็นร่องๆลักษณะรูปร่างแบบนี้นะครับแค่แงะวางไว้นะครับ
ตัวที่ตั้ง
ตั้งนะครับ ก็นี่นะครับ ระยะห่างก็จะประมาณนี้นะครับส่วนนะครับตัวผีเสื้อหรือลูกเล่นลูกไม้นะครับเราจะตั้งเป็นแผงก่อนนะครับแล้วค่อยค่อยติด
ทำไมทำไมไม่ซอยขวางอ่ะมันจะได้สวย
อ๋อขวางขวางขวางเงี้ย อ้าวเวลาพวกจะเข้าพวกก็ปีนปีนปีนขึ้นมาเลย
อ๋อเหยียบเป็นบันไดเลย
แมน
อ๋อ ถ้าอย่างนี้เหยียบไม่ได้
ฮันละ เหยียบยังไงแหก ก็นี่นะครับ ลวดเชื่อม สองจุดหก นะครับผมก็นี่ครับ ใช้เป็นยังไงบ้างพี่กดลวดเชื่อม
นี่ครับ
ดีนะครับผมก็แคะแซะแงะนะครับก็สั่งมาทีเดียวเลยนะครับจาก SENDO เลยนะครับ นี่ครับ ก็อันนี้นะครับพี่กดก็กำลังไล่เชื่อมนะครับไล่เชื่อมเพื่อที่จะทำบานซอยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเชื่อมแล้วนะครับหนึ่งสองสามสี่ ห้านะครับตัวนี้นะครับจะเป็นบานนะครับก็ เดี๋ยวเราจะใส่บานเล็กนะครับนี่อันนี้นะครับผมก็นี่นะครับตอนนี้นะครับเราก็จะทำการวางฉากนะครับก็จะต้องหาโค้งใช่ไหมพี่กด นี่นะครับก็หาโค้งนะครับเราจะทำการนะครับเอ่อสไลด์เข้าไปโน่นนะครับผมขีดไว้แล้วนะครับเตรียมสับโค้งนะครับเข้าโค้งลักษณะแบบนี้นะครับผม ก็นี่นะครับผมวางนะครับเหล็กฉากขนาดนี้นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ อันนี้นะครับพี่กดนะครับได้ทำการสับโค้งนะครับผมนี่เทคนิคและวิธีการทำโค้งเหล็กฉากนะครับผมก็สับทั้งด้านนอกและด้านในนะครับก็จะโค้งลักษณะแบบนี้ใช่ไหมพี่กด
ครับ
นะครับก็จะยิงยาวไปนู่นเลยนะครับนี่ครับผม ก็นี่นะครับผมอ่าถึงการนะครับต้องใช้นะครับ เอ่อพุกนะครับผมพุกพุกของ SENDO นะครับพุกพุกเหล็กนะครับผมนี่นะครับตัวนี้นะครับของ SENDO นะครับก็จะเป็นนะครับขั้นตอนนี้นะครับพี่กดนะครับต้องการเจาะนะครับเจาะอะไรพี่กด
เจาะพุกครับใส่พุก
นี่นะครับก็ทำการเจาะนะครับเจาะปูนนะครับใส่พุกนะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อที่จะทำการเชื่อมรางนะครับเชื่อมรางติดนะครับผมนี่ เทคนิคและวิธีการทำนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่านี่ครับ ยึดติดนะครับด้วยพุกนะครับ นี่นะครับก็ต้องใช้เอ่อเจาะ เจาะเข้าไปนะครับเพราะว่า ต้องยึดทำการยึดรางนะครับ นี่นะครับนะครับ ก็ทำการดัดเข้าโค้งนะครับ ดัดไปด้วยเชื่อมไปด้วยนะครับ เชื่อมไปด้วยดัดไปด้วยนะครับ มันก็จะได้เข้าที่นะครับผม นี่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเชื่อมนะครับ เชื่อมนะครับพี่กดนะครับ ประมาณหนึ่งเซนนะครับ ประมาณหนึ่งเซนนะครับ ก็จะห่างสักหน่อยนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับผม อ่า นี่ครับ เชื่อมซ้ายขวานะครับ นี่ประมาณคืบหนึ่งนะครับ ประมาณคืบหนึ่งข้างนี้ข้างนี้ซ้าย ข้างนี้ขวา ข้างนี้ซ้าย ข้างนี้ขวานะครับผมอ่าแบบนี้นะครับ อ่ามาถึงขั้นตอนนะครับ การติดบูทนะครับผมบูทอันนี้นะครับก็เป็นบูทนิ้วครึ่งนะครับผมบูทนิ้วครึ่งบูทบูทประตูนะครับ ชุบซิงค์นะครับ อันนี้นะครับนี่นะครับผม SENDO ศูนย์รวมขายส่งโลหะภัณฑ์ครบเครื่องเรื่องอุปกรณ์ช่างเหล็กนะครับผมอ่าสวยงามนะครับผมก็ตอนนี้นะครับพี่กดติดนะครับก็อันนี้นะครับ วิธีการติดนะครับก็เราจะเอาแผ่นนี้มาสวมนะครับ เราจะต้องหันตรงนี้นะครับ เอ่อให้ใส่จาระบีได้นะครับผมอ่าพี่นุ้ยถอยเราเปิดให้ดูนะครับ ก็ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ สวยงาม ก็นี่นะครับ ตอนนี้นะครับต้องไล่เชื่อมบูทนะครับผมบูทนะครับ เวลาเชื่อมเวลาอันนี้นะครับพี่กดแต้มไว้เฉยๆนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ทำการต้องมาเชื่อมนะครับสองฝั่งนะครับ เชื่อมฝั่งโน้นแล้วก็มาเชื่อมฝั่งนี้นะครับ ก็จะเห็นบูทของเอ่อเซน SENDO นะครับ ก็จะมีลูกปืนด้วยนะครับผมนี่ลักษณะเป็นแบบนี้มีลูกปืนด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับ ก็อันนี้พี่กดเชื่อมเกล็ดอะไรพี่กด พี่กด เกล็ดปลานะครับนึกว่าเกล็ดมังกรนะครับผมก็อันนี้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องเชื่อมด้วยนะครับ เชื่อมเอ่อเชื่อมไม่ต้องรอบด้านหน้านี้ไม่ต้องเชื่อมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาขบกับเอ่อตัวปิดนะครับผมส่วนเชื่อมเชื่อมแค่สามด้านนะครับ ด้านหลังด้านด้านข้างนี้แล้วก็ไปข้างโน้นนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็ไล่เชื่อมก่อนนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับก็อยู่อยู่ อยู่ที่ว่านะครับว่าเรานะครับจะใช้ งบประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าเราสนใจนะครับ ถ้าอยากสั่งซื้อนะครับ สินค้าของ SENDO นะครับ อันนี้นะครับบูธนะครับ ก็สามารถสั่งได้ครบจบเลยนะครับ เพราะว่าที่ SENDO นะครับเขามี สินค้าส่งนะครับ ก็ร้านค้านะครับ ร้านค้าหรือว่า ใครจะเอามาขายนะครับ ก็เขาเขายินดีส่งให้เลย ก็นี่ครับเราก็ประกอบกันเลยนะครับ ก็นี่นะครับไม่ยากนะครับ ก็ SENDO นะครับ ก็มี มาให้เลยนะครับ มีมีเป็นชุดชุดชุดแบบนี้มาเลยนะครับ ก็แค่นะครับ เรามาจับประกอบกันนะครับ ให้เข้าลักษณะแบบนี้นะครับ อ้าวชิบหายแล้ว อ๋อเข้านะครับนึกว่าเข้าไม่ได้นะครับพี่กดอันนี้เข้าไม่ได้ แหกแหกแหกหน่อย นี่นะครับแค่นี้เองนะครับ ก็อันนี้นะครับเป็น นี่ครับ หมุนได้รอบเลยนะครับหมุนได้รอบเลยอ่า สวยงามนะครับก็ ขันซะหน่อยนะครับ
เบอร์อะไรเนี่ย
เบอร์ เบอร์สิบเจ็ดนะครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับ แม่ของก็ดีจริงนะครับแค่นี้เองนะครับหนึ่งล้อเสร็จไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเข้าไม่ได้เหรอนะครับเข้าได้แล้วนะครับ นี่ประกอบง่ายๆเองนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นร่อง วี นะครับเนี่ย ร่อง วี นะครับสองนิ้วสองนิ้วครึ่งนะครับร่อง วี นะครับอ๋ออันนี้ก็สั่งได้เลยนะครับแคะแซะแงะก็สั่งมาเหมือนกันนะครับ ก็นี่นะครับขั้นตอนแรกนะครับก่อนที่จะติดล้อนะครับก็จะต้องติดล้อตัวหลังสุดนะครับตัวท้ายสุดนะครับก็ ตัวท้ายสุดแผ่นท้ายสุดนี่นะครับจะติดสองล้อนะครับติดสองล้อก็คือหน้าหลังนะครับหน้ากับหลังเลยนะครับก็นี่นะครับทำไมถึงติดล้อก่อนนะครับเพราะว่าเรานะครับจะใส่ตัวประคองตรงนี้นะครับก็จะติดตั้งตัวประคองนะครับเราจะใช้ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เลยนะครับเป็นตัวรองนะครับก็ใส่ล้อไว้ก่อนนะครับก็จะถึงจะเอาที่จริงเลยใส่ที่ประคองตรงนี้นะครับที่ประคองก็คือที่ลังนี่แหละนะครับผมก็นี่นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวลังนะครับเป็นเขาเรียกอะไรนะพี่กด
บูทประคองครับ
บูทประคองนะครับจะติดตรงนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่านี่ครับตอนนี้เรามาร์กไว้แล้วนะครับก็จะให้พี่กดเจาะผนังนะครับเพื่อที่จะทำการยึดติดตัวนี้นะครับ แล้วบูทประคองจะใส่อยู่ตรงนี้นะครับผม รอชม ก็นี่นะครับยึดติดเรียบร้อยก็นี่นะครับผมเหล็กฉากเจาะรูนะครับก็เหล็กฉากเจาะรูสองรูนี้ใช้สำหรับบูทประคองนะครับผมนี่บูทประคองก็คือตัวนี้นะครับ ของ SENDO นะครับผม SENDO ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับสั่งมาเลยนะครับแบบนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ
เดียก็แพ็คมาให้แยกมาให้เรียบร้อย
ก็นี่นะครับสำหรับบูทประคองตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับบูทประคองนะครับทั่วไปธรรมดาจะเห็นว่านะครับไม่มีลูกลูกปืนนะครับแต่อันนี้มีลูกปืนนะครับมีลูกปืนด้วยนะครับก็นี่ครับ ลูกลูกกลิ้งประคองนะครับของ SENDO นะครับนี่ก็ ที่เก็บลวดนะครับผมแต่ไม่ใช่ของ SENDO อันนี้ของพี่กดนะครับก็พี่กดทำเองนะครับนี่นะครับก็ไปดูในช่องพี่กดแล้วกันนะครับว่าวิธีการทำแบบนี้ทำยังไงเอ๊ะตอนนี้นะครับก็ ตัวประคองนะครับก็ใช้ได้แล้วนะครับตัวนี้นะครับตัวประคองนะครับต้องให้ได้ระดับด้วยพี่นุ้ยมาดูนะครับก็ระดับนะครับผมนี่ก็คือตั้งตรงนะครับลูกลูกน้ำนี่อยู่กลางเลยนะครับก็คืออันนี้นะครับตั้งตั้งได้ฉากนะครับผมก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะจะใส่ บานต่อไปนะครับก็ นี่นะครับวิธีการใส่บานต่อไปนะครับเรายังไม่ได้เชื่อมล้อนะครับข้างล่างนะครับเพื่อที่เราจะใส่ ตัวนี้นะครับแบบประคองใส่แบบนี้นะครับ นี่นะครับก็โยกนะครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นว่ายังไม่ได้ใส่ล้อเข้าไปนะครับ ยังไม่ได้ใส่ล้อเข้าไปนะครับก็เราก็จะเชื่อมตรงนี้นะครับก็ใส่ล้อ นะครับก็นี่นะครับอ่าพอใส่อันนี้เสร็จแล้วนะครับก็เราจะใส่ล้อใส่ล้อแล้วก็เชื่อมล้อเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
อ้าวทำไมอันนั้นมันเป็นรูโบอ่ะ
อันนี้ใส่ประตูไง
อ๋อมีประตูด้วย
ก็นี่นะครับขั้นตอนนี้นะครับก็ ใส่นะครับล้อนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ นี่นะครับผมช่องนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อช่องประตูเล็กที่ออกนะครับผมก็ตอนนี้นะครับพี่กดนะครับนี่ครับยกมาใส่แบบนี้นะครับแล้วก็จะต้องทำการนะครับใส่ล้อแล้วก็เชื่อมนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับ ถอยเอ่อดึงล้อออกไปอีกหน่อยพี่กดเออนั่นแหละนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมก็รางนะครับ ก็จะสวยงามนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม ว้าว นี่นะครับพี่กดบอกว่าเชื่อมมันเลยนะครับ ก็นี่นะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับไม่ใช่ยามเช้านะครับ ฝนตกนะครับ นี่นะครับตกแล้วตกอีกตกอีกก็ตกแล้วนะครับนี่นะครับก็อันนี้นะครับเป็นบานพับนะครับหกสิบมิลสองตัวนะครับตัวนี้นะครับก็ของ SENDO นะครับนี่ครับอ่าบานพับนะครับผมก็อันนี้เป็นเอ่อกร กร กรซ้ายนะครับผมนี่ครับกรซ้ายนะครับ ตัวนี้คือกรซ้ายนะครับผมก็สินค้าของ SENDO นะครับก็จะมีเอ่อใส่ถุงมาแบบนี้เลยนะครับก็สะดวกสบายนะครับก็นี่นะครับผมอ่าขั้นตอนต่อไปนะครับอันนี้เป็นมือจับเชื่อมนะครับผมมือจับเชื่อมนะครับ นี่ครับสองตัวนะครับหนึ่งทับสองนะครับแล้วก็อันนี้เป็นหูช้างนะครับก็เอาไว้ใส่กุญแจสำหรับเวลาเราไม่อยู่นะครับหูช้างเว้าเล็กสองตัวเอ๊ะนะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็สินค้าของ SENDO นะครับก็จะใส่ถุงมาแบบนี้เลยนะครับหยิบง่ายนะครับ ถุงมีความหนาด้วยนะครับผมเยี่ยมเลยศูนย์รวมขายส่งโลหะภัณฑ์ ครบเครื่องเรื่องอุปกรณ์ช่างเหล็กนะครับผมเอ๊ะก็มีสโลแกนด้วยนะครับสโลแกน SENDO มิตรแท้เพื่อนช่างอ๋อนี่นะครับบรรยากาศนะครับตกอีกแล้วนะครับมุบมิบมุบมิบนี่นะครับมุบมิบมุบมิบมุบมิบนะครับก็ตกทั้งวันนะครับสองสามวันแล้วนะครับไม่รู้จะตกทำไมเยอะแยะนะครับไฟจะดูดพี่กดอยู่แล้วใช่ไหมพี่กด นะครับก็ตอนนี้นะครับจะติดมือจับแล้วนะครับผมนี่มือจับนะครับก็เป็นของ SENDO นะครับ นี่ครับก็เป็นมีแบบนี้มาเลยนะครับ ก็จะไม่เป็นสนิมใช่ไหมพี่กด นี่นะครับมือจับนะครับก็ แต้มแล้วนะครับ ก็อันนี้นะครับก็จะเป็นหูช้างอีกเหมือนกันนะครับหูช้างก็จะติดนะครับไว้เวลาเราออกจากบ้านแล้วก็ทำการล็อกนะครับผม นี่นะครับก็ติดให้ต่ำกว่ามือจับถูกต้องแล้วนะครับติดตรงกลางนะครับพี่กดติดตรงกลางนั่นแหละถูกต้องแล้วครับอ่าคราวนี้
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own.
ก็นี่นะครับบูทประคองนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ช่วยประคองนะครับก็การนะครับเขย่านะครับก็ตรงนี้นะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับก็มันเป็นลักษณะตัว L นะครับเวลาไปถึงโน่นนะครับก็จะมีตัวค้ำอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นตัว L นะครับอย่างนี้นะครับก็จะโค่นไม่ได้นะครับผมก็ยังไงไปดูวิธีการติดไล่องุ่นกันเลยนะครับ นี่นะครับก็เวลานะครับเลื่อนไปนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็ข้างบนนะครับจะเห็นว่าเข้ามารับเลยนะครับเข้ามารับเลยนะตอนนี้นะครับเทคนิคและวิธีการนะครับก็เราจะติดลักษณะเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับก็แล้วก็จะเลือกใส่ดอกไม้เอานะครับก็แล้วแต่นะครับก็ถ้าใครนะครับเอ่อทำเหล็กดัดนะครับผมถ้าถ้าเป็นเหล็กดัดเหมือนกับเหล็กดัดหน้าต่างหรือประตูก็ช่างนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะใช้ลักษณะแบบนี้ ดึงเข้ามาอย่างนั้นมันเลยนะครับนี่พี่นุ้ยมาดูนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับก็จะใส่เหล็กดัดใส่เป็นให้ลวดลายสวยๆนะครับก็เชื่อมนะครับนี่ติดตรงนี้อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่เรานะครับก็นี่นะครับเราก็ทำการมาเลือกเอานะครับว่าจะเอาลายอะไรนะครับนี่ครับ ก็นี่นะครับ ตอนนี้นะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกรบานเลื่อนนะครับหนึ่งตัวนะครับกรบานเลื่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นกรสับนะครับผม ก็ นี่นะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับกรสับนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้
ยังไงยังไงสับให้ดูใหม่
ครับ นี่ครับก็จะสับแบบนี้นะครับ ก็ให้พี่กดติดแล้วกันนะครับ ก็ตัวนี้จะอยู่ด้านในนะครับ นี่นะครับ เทออกมาเลยนะครับ ก็จะเป็นผีเสื้อนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะติดผีเสื้อก่อนเลยแล้วกันนะเอ้ย ติดดอกไม้ก่อนนะครับติดดอกไม้ก็จะเป็นแบบนี้อ่ะ
ดอกไม้มีสองอย่าง
ครับผม
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
ต่อไป
นี่นะครับ ก็ผีเสื้อนะครับ
เสื้อผี
ก็อันนี้นะครับ ถ้าเป็นพวกผีเสื้อพวกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เราจะทำการนะครับ มาเอาสีมาแต้มที่หลังได้นะครับ
พวกดอกไม้นี่ก็ด้วยใช่ไหม
ใช่ ก็นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับพี่กดติดเสร็จนะครับ ผมก็เราก็จะทำการนะครับ ตัดนะครับ ผมตัดนะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับนี่ครับ ตัดตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้บาน พับได้นะครับ ผมก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับอ่าบานต้องพับได้นะครับ อันนี้เป็นประตูนะครับ บานพับได้ก็จะต้องมาตัดตรงนี้นะครับ ผมอ่า นะครับก็หลังจากนะครับที่เราทำการแต้มอันนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการทาสีนะครับ ผมก็อุปกรณ์ทาสีก็ของ SENDO ก็เอามาด้วยนะครับ ผมก็สั่งมาพร้อมกันทีเดียวได้เลยนะครับ ก็นี่นะครับผมศูนย์รวมขายส่ง โลหะภัณฑ์นะครับ ผมก็ครบเครื่องเรื่องอุปกรณ์ช่างเหล็กนะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นของ SENDO นะครับ ผมก็อันนี้นะครับก็ เป็นร้านส่งนะครับ ผมก็ใครนะครับที่สนใจนะครับ ผมใครสนใจ สินค้าของ SENDO อันนี้นะครับผมก็สามารถสั่งไปขายที่ร้านได้นะครับผมนะครับก็มีเป็นถุงแบบนี้มาให้เลยชัดเจนนะครับชื่อสินค้านะครับว่าอยากได้อะไรนะครับก็ชัดเจนเลยนะครับจัดส่งฟรีทุกรายการนะครับผมชำระเงินปลายทางนะครับผมชำระเงินปลายทางนะครับได้ดูถ้าใครนะครับดูคลิปแคะแซะแงะนะครับผมก็จะมีส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกว่ามาจากแคะแซะแงะก็แล้วกันนะครับผม สโลแกนนะครับผมของ SENDO ก็มีนะครับผม SENDO มิตรแท้เพื่อนช่าง นะครับผมก็ถ้าใครนะครับสนใจนะครับก็จะสั่งผลิตภัณฑ์แบบนี้นะครับก็สั่งได้เลยนะครับแคะแซะแงะจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้ก็แล้วกันก็นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ